แนะนำแผงโซล่าเซลล์ใช้ที่บ้านเพื่อทดแทนพลังงาน สินค้าของเราคือแผงโซล่าเซลล์ Blos Soler Panel สิบแปด โวลต์ ห้าร้อย วัตต์ แผงโซล่าเซลล์ สี่ร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ สองร้อย วัตต์ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สวัสดีค่ะ เราขอแนะนำแผงโซล่าเซลล์ Blos Soler Panel สิบแปด โวลต์ ห้าร้อย วัตต์ แผงโซล่าเซลล์ ซึ่งเป็นแผงโซล่าเซลล์คุณภาพสูง ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติที่น่าสนใจต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ความแรงแรงดันไฟฟ้า แผงโซล่าเซลล์นี้มีแรงดันไฟฟ้าที่ สิบแปด โวลต์ และแรงดันไฟฟ้าวงจรเปิดที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก โวลต์ ทำให้มีประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นไฟฟ้าได้มากขึ้น สอง ความสามารถในการชาร์จ แผงโซล่าเซลล์นี้มาพร้อมพอร์ต output ยู เอส บี คู่และ ดี ซี ห้าห้าสองหนึ่ง หญิงเหมาะสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือ กล้องกีฬาและอุปกรณ์ ห้า โวลต์อื่นๆ รวมถึงชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ สิบสอง โวลต์สำหรับรถยนต์เรือและอื่นๆ สาม ความคงที่ แผงโซล่าเซลล์นี้มีแรงดันคงที่ที่ ห้า โวลต์ และมีประสิทธิภาพในการทำงานในสภาพอากาศที่แปลกประหลาด รวมถึงภายใต้ฝนและหิมะ สี่ ความทนทาน แผงโซล่าเซลล์มีกระจกใสเสริมความแข็งแรงที่มีความหนา สามจุดสอง มิลลิเมตร ที่ทนต่อแรงกระแทกและสามารถส่งผ่านแสงได้ดี ห้า ใช้งานหลากหลาย แผงโซล่าเซลล์นี้เหมาะสำหรับฉากต่างๆ และตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของทุกคน ทั้งแผงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ และ ห้าร้อย วัตต์ ดังนั้น แผงโซล่าเซลล์ Blos Soler Panel จะเป็นตัวช่วยในการจ่ายพลังงานให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าหรือเพื่อลดค่าไฟฟ้าของคุณ และยังมีความทนทานในสภาพอากาศที่แปลกประหลาดด้วยค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอบคุณค่ะ